นะครับก็ขอสวัสดีนะครับวันนี้นะครับกับวันหยุดนะครับของใครหลายๆคนนะครับแล้วก็เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับ กับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่นะครับเอามาอวดมาโชว์กันนะครับกับ Honda Jazz GK นะครับปี 2015 นะครับปี 2015 คันนี้นะครับสภาพสวยๆกันเลยนะครับ ใครที่สนใจมองหารถค่าย Honda นะครับราคาถูกๆสภาพสวยๆแนะนำเลยนะครับคันนี้ สวยจัดนะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับกับวันนี้ พาดูนะครับ Honda Jazz GK นะครับ 300,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่า 300,000 กว่าบาทนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ Honda Jazz ก็เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับของประเทศไทยเรานะครับใครที่สนใจมองหาอยู่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ขอกล่าวที่มาคันนี้นิดนึงนะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิม อยู่ที่ชลบุรีนะครับ เอามา turn นะครับเอามา turn นะครับ เอารถตู้เวนทูรี่จากเราไปนะครับ นี่แหละครับคือรถบ้านนะครับขายอยู่ที่เต็นท์นะครับรถบ้านขายอยู่ที่เต็นท์นะ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับเดี๋ยวพาดูดีกว่านะครับว่ารถคันนี้สภาพเป็นยังไงนะครับขอกล่าวสวัสดีคุณเทพ ทวิทย์ด้วยนะครับคุณเสวกนะครับคุณนาทีนะครับแล้วคุณอาทิตย์นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันนิดนึงนะครับ ฝากกันนิดนึงนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราพาดูกันดีกว่านะว่าเป็นยังไงนะครับกับ นะครับ มาแรกเริ่มเดิม ดูกันเลยนะครับจุดแรกนะครับเป็นไฟหน้านะครับไฟหน้าของ Honda Jazz นะครับนี่นะครับ เส้นสายลวดลายนะครับสวยๆนะครับตัดโครเมียมนะครับ นะ กระจังหน้านะครับเป็นสีออกดำนะครับคุมโทนดำนะครับตัดกับสีเทานะครับดู เรียบๆเข้มๆนะครับดูๆนะครับ นะ เป็นคนขรึมๆนะครับคนขรึมๆสำหรับรถคันนี้นะครับก็เหมาะดีนะครับ ล้อนะครับเงาวับเลยนะครับล้อเงาวับนะครับเป็นแม็ก5ก้านนะครับ สภาพสวยๆขอบ17นะครับแม็กนี้นะครับขอบ17นะ ดูจาก fitment นะครับด้านข้างนะครับ กับตัวรถนะครับก็สวยเลยนะครับ นะ นะครับ ด้านข้างนะครับเส้นสายลวดลายนะครับ สวยๆนะครับกระจกข้างนะครับมือจับนะครับ เรามาดูด้านท้ายกันนะครับด้านท้าย นี่นะครับสภาพสวยๆแบบนี้กันเลยนะครับ ท้ายนะครับเอกลักษณ์ของ Honda Jazz นะครับ ด้านท้ายนะครับ ออกแบบดีไซน์มาดูสปอร์ตนะครับสำหรับ Honda Jazz GK โฉมนี้นะครับ ไม่แปลกเลยนะครับที่คน ส่วนใหญ่นะครับนิยมใช้งานกันนะครับ เดี๋ยวเราดูภายในกันดีกว่านะครับว่ารถคันนี้เป็นยังไงนะครับภายใน นะครับ เปิดไฟกันหน่อยนะครับ นี่นะครับภายในนะครับตัวบานประตูนะครับบานประตู นะครับสวยๆนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะครับมือจับ นะครับ กระจกข้างนะครับปรับไฟฟ้านะครับ ซอกในสวยๆเดิมๆนะครับนี่ให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับเบาะนะครับเบาะ เป็นเบาะผ้านะครับ ลวดลายสวยๆแบบนี้นะครับสภาพดีนะครับ ไม่มีขาดเย็บนะครับ เรามาดูภายในกันนะครับภายใน นะครับด้านข้างนะครับก็มีปุ่มนะครับ ประหยัดพลังงานนะครับการลื่นไถลด้วยนะครับ มีช่องวางแก้วน้ำนะครับ เกี่ยวนิดเดียวเบาๆนะครับวางได้เลยนะ ช่องแอร์ก็กว้างๆใหญ่ๆนะครับ นั่งเย็นสบายนะครับสำหรับ Honda Jazz นะ ตัวกุญแจก็เป็นลักษณะรีโมทแบบนี้นะครับ แล้วก็มีอันนี้ไว้ไขนะ รุ่นนี้ยังขายอยู่นะครับสำหรับ ตัว 1.5S นะครับ เรามาสตาร์ทดูกันนะครับสตาร์ทดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับด้านในนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับก็ สีส้มๆแบบนี้นะครับ ไมล์อยู่ที่ 120,000 นะครับ 120,000 นะครับสำหรับ รถปี 2015 คันนี้นะครับ ก็ถือว่าวิ่งไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับรถปี 2015 เนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนของคอนโซลกลางนะครับก็เป็นสีเป็นโนแบ็กเงาๆแบบนี้นะครับ วิทยุเครื่องเล่นนะครับมีพอร์ต AUX อยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ชุดเครื่องปรับอากาศนะครับ ก็เป็นแมนนวลนะครับ แบบนี้นะครับ หมุนๆใช้งานง่ายนะครับ มีพอร์ตเชื่อมต่ออยู่ด้านล่างนะครับ มี USB ตรงนี้นะครับ USB นะ แล้วก็ power outlet นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ชาร์จนะครับง่ายๆนะครับ ใกล้ๆนะครับ โทรศัพท์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางตรงนี้เลยนะครับ สะดวกสบายนะครับ วางแก้วน้ำได้อีกนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ หรือจะวางกระปุกน้ำหอมก็ได้นะครับ แล้วแต่ความ ชอบเลยนะครับ แล้วก็ถัดไปนะครับ ในส่วนของเกียร์นะครับคันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่นะครับ ไม่มีที่พักแขนนะครับ แต่มีช่องเก็บของนะครับ เยอะแยะเลยนะครับสำหรับ Honda Jazz นะครับ ภายในก็กว้างๆนะครับ นั่งสะดวกสบายนะครับ มีถุงลมนิรภัยคู่หน้าให้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับพวงมาลัยก็ จับถนัดมือนะครับ นะ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับกำลังพอดีมือนะครับสำหรับพวงมาลัย Honda Jazz นะครับ ด้านบนนะครับ นี่นะที่บังแดดนะครับ มีกระจกนะครับ ในฝั่งของด้าน คนขับนะครับ แล้วก็ ไฟเพดานนะครับ จะอยู่บนบริเวณตรงกลางของห้องโดยสารนะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของ ด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่นะครับเบาะนะครับ สวยๆสภาพดีเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ นะครับ ลองมาดูนะครับ นี่นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ตอนนี้สตาร์ทรถอยู่นะครับแต่แบบเสียงเงียบกริบเลยนะครับ เงียบกริบเลยไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ เบาะหลังนะครับ สวยๆเดิมๆสภาพดีนะครับ ดูฝาท้ายกันหน่อยนะครับ นี่ครับด้านท้ายนะครับ ก็กว้างนะครับสำหรับ การใช้งานนะครับของ Honda Jazz นะครับ นี่นะครับเบาะก็สามารถ พับลงไปได้อีกนะครับ นะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะครับ ฝาท้ายก็สวยๆนะครับสวยๆนะครับ โอเคนะครับ สำหรับ Honda Jazz นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝากระโปรงหน้ากันบ้างนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ สตาร์ทแบบนี้เครื่องเงียบๆแบบนี้นะครับ นะครับรอสักครู่นะครับ โอเค เช็ค Facebook หน่อยนะครับ สวัสดีคุณอธิวานะครับสวัสดีครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องเครื่องนะครับห้องเครื่อง ของ Honda Jazz นะครับ นี่นะครับมากับเครื่องยนต์ VTEC นะครับ4สูบเบนซินนะครับ100ต้นๆนะครับถ้าจะไม่ผิด117แรงม้านะครับนะถ้าจะไม่ผิดนะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะครับสภาพดีนะครับ ดูนะครับน็อตแก้มนะครับ ครับ ทุกอย่างเดิมโรงงานนะครับไม่มีถอดนะครับดูจากน็อตนะครับ นี่ครับ นี่นะครับสวยเดิมนะครับสภาพดีนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่มีการถอดแกะขยับนะครับ ฝาเดิมโรงงานนะครับ ซีลยางกาวนะครับอยู่ ครบเดิมเรียบร้อยนะครับจากโรงงานนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนใดๆนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ สวยๆเดิมๆสภาพดีนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับกับ Honda Jazz GK นะครับปี 2015 นะครับรุ่น 1.5S นะครับ กับราคาเพียงนะครับ 399,000 บาทนะครับ 399,000 บาทผ่อน 7,000 ปลายๆในเรท ฟรีดาวน์นะครับที่72งวดนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับมองหารถเก๋ง อเนกประสงค์ใช้งานค่าย Honda นะครับแนะนำเลยนะครับคันนี้ นะครับสวยๆเดิมๆสภาพดีนะครับไม่เยอะนะครับ ก็เป็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่มองหานะครับออกรถกับเราก็ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับต่อภาษีพรบประกันภัยให้เรียบร้อยนะครับ ขับออกไปใช้งานได้เลยนะครับมีวารันตี มีรับประกันให้ด้วยนะครับนะเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU นะครับ1ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรนะครับ รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับถ้าตรวจพบยินดีซื้อคืนเต็มราคาที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถคันนี้ ใครที่สนใจก็รีบหน่อยนะครับราคาแบบนี้ บอกเลยว่าออกเร็วแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ